อาดีเป็นตำรวจยังไงเนี่ย แล้วพี่ดิเป็นผบยังไงครับเนี่ย
<laughs> เป็นผบไงครับเนี่ยผบปลอม
อื้อหือเฮ้ยมีผบอยู่ป่ะผบอยู่ป่ะ
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
ผบอยู่ในเซล เฮ้ยไปหาหมอป่ะแล้วเราไปบอกหมอผมเป็นผบนะครับมีอะไรเรียกร้องผมได้
หมออยู่ไหน
เปิดวอด้วยเปิดวอโรงพยาบาลดิโรงพยาบาลอยู่ไหนหมออยู่ที่นั่นเลย
ฮะ นี่มันยืนสูบบุหรี่อะไรตรงนี้เนี่ย
ช็อตยิงแม่งนี่
อืมอืม
เช็ครถดิรถเช็ครถเช็ครถเช็ครถ
อืมช่างมันไม่ต้องล็อกแมง
<laughs> ไม่ใช่รถกูกูไม่ล็อก ต่อยสักทีดิต่อยสักทีสักที
โอ้โห รู้เรื่องอ่ะดูกางเกงใน
<laughs> เฮ้ยเข้าโรงพยาบาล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 
เห็นไหม เห็นไหม ฮะ
เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเรามีหน้าที่เข้าโรงพยาบาลล็อกรถด้วย อ่ะพูดดิพูดพูดพูด
หมอครับ หมอครับหมอ
ครับครับ
คุณหมอคนสวยหัวม่วงๆอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะ
ครับผม
เอ้าเฮ้ยสักครู่ได้ไงผมเป็นผบพูดไปพูดไป
สักครู่สักครู่
ดูชุดผมด้วยชุดผมคืออะไรพูด
เออ
ว่ายังไงนะครับ
อะไรนะครับ
ว่ายังไงนะครับเมื่อกี้
คุณหมอคนสวยหัวม่วงๆเข้าเวรไหมครับวันนี้
หัวม่วงม่วงวันนี้ไม่เห็นนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับหมอ
หัวม่วงม่วงที่ชื่ออะไรนะ
skill ตัวเลย
ชื่ออะไรสักอย่างเรียก
เลมอนเลมอน
อะไรดี
ยากๆอ่ะ
เลมอนเลมอน
ดีไหม อ่าใช่เรียกยากๆโอเคครับไม่เข้าครับวันนี้ไม่มาครับ
อ๋อไม่เข้าอะครับ
ครับทำไมครับมาทำไม
ดูดูดู
โอเคครับผมขอบคุณมากครับหมอ
มาทำอะไรครับเนี่ยมาถามหาเขาทำไม
พอดีเมื่อวานผม มีธุระถามเขาไว้ครับ
อ๋อครับ
ผมลืมกางเกงในกับเขาครับ
เขาบอกว่าอีก3 วันให้มา
เหี้ย
เอาคำตอบครับ
ก็เอากางเกงในครับ
อ๋อครับ
ไม่เป็นไรครับไม่รบกวนแล้วครับ
น่าจะเรื่องใหญ่น่าจะเรื่องใหญ่โอเคครับ
ครับครับ
ครับเรื่อง
ครับ
ไป
ใหญ่ครับ
ครับ
ไหนครับเนี่ยคุณหมอไปไหนครับเนี่ย
กางเกงในเรื่องใหญ่ครับ
หมอเพิ่งกลับมาจากรับเคสครับ
อ๋อ
ครับ
เดินทางปลอดภัย
เออหมอ
ในเรื่องใหญ่
ครับ
ทุบหมอทุบหมอทุบหมอเลย
ครับ
ทุบหมอไปสักทีนึง
ฮะ คุณหมอคุณหมอคุณหมอซักฝุ่นปะครับ
ทุบหมอ
เอาไปไหนแล้ว
เออเนี่ยชุดอะไรก็บอกเก่งกล้าไหมเออ ชุดอะไรครับคุณใส่ชุดอะไรครับ
คุณหมอผมขอกินน้ำหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับ
หิวหิวน้ำมากเลย
ตามเต็มที่เลย
ขโมย ที
มันเพียบเลยอะ
ต่อยมันสักทีก่อน
ลอยทำไมไปต่อยมันทำไม
ขโมยรถ ร้องสักทีแล้วบอกว่ากดผิดกดผิด
เอาเหรอ
ชักกระตุกชักกระตุก
นี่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  โอ้
ต่อยแม่งเลยขับรถกวนส้นตีน
คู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 
ไม่ใส่เสื้อผ้าจับเลยจับเลยช็อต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 
ขอโทษนะครับ
เออ ไม่ต้องขอโทษหรอกจับแม่งเลย
ฮัลโหลครับ
ว่าจั่งใดครับ
ทำไมไม่ใส่เสื้อครับเนี่ย
มันร้อนครับ
อ่าไม่ ไม่
มันร้อนเหรอครับ
แม่นครับ
มันจะดำนะครับระวังมันจะดำนะระวังหัวนมดำ
หัวนมบอด
บ่เป็นหยังครับ
ตำรวจครับ
อันนี้ อันนี้คือตำรวจเหรอครับ
ผมลงรถบ่ได้ครับ
อะไรนะครับ
ผมลงรถบ่ได้ครับ
ฮะ
ลงรถไม่ได้ไง
ผมลงรถบ่ได้ครับ
เอาลงรถไม่ได้อะครับ
แม่นครับ
มันอยู่ในรู
งั้นงั้น งั้นถอยถอยถอย ค่ะลืมเอาเข็มขัดออกหรือเปล่าเข็มขัดออกหรือเปล่าอ๋อ
เรียบร้อย
ทำไมทำเพื่อนงั้นล่ะครับ
เออมันเหงาครับผม
ซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามซุ่มซ่าม
เหรอ
<laughs> มันเงี้ย
ผมถอดแล้วฮะ
อืม อ๋อ โอ้
โถนี้ฮะใส่
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สงสัยต้องมีประเด็นแน่เลยมีการต่อยรถกันด้วยเนี่ย
ใส่เลยมินิฮะ
เปล่าครับรู้จักกันครับรู้จักกันครับรู้จัก
อ๋อรู้จักกันโอ้ผมเสือกเนี่ยเลยไปละไปละ อ๋อไอ้มันรู้จักกันพบโถเอ้ย
ช็อตมันสักที
สวัสดีครับ
ไปเลย
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ท่านสมาชิกชมรม
สวัสดีครับ
อ๋อยืน
กด
อยู่ครับ
แบงค์แบงค์
ยืนรอแฟนอยู่ครับ
แบงค์แบงค์แบงค์
อะไรนะครับ
เขาจะไม่ได้ยินอะไรเด็กขาดด้วย
ยืนอยู่แค่
โอเคครับกินข้าวยัง
ดูทำตัว
กินแล้วครับ
โคตรยิงโคตรยิงบอกเลย
ครับครับครับ
<laughs> นี่ทำอะไรครับเดี๋ยว
มาตรวจสอบความเรียบร้อยของ
โคตรยิง
เมืองครับ
อ๋อโอเค
มาต่อยประชาชนพูดไป มาต่อยประชาชนก็พูดไปดิ
อื ม อืมจริงๆผมก็เหงาอะนะ
อ้าวมันทำตัว
เคยคิดแค้นตำรวจอะไรบ้างไหม
เคยครับเคย
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีใช่ไหมครับเสื้อชมพูเสื้อชมพูเคยโดนตำรวจจับบ้างไหมครับ
ครับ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 
ตบแม่งสักท
ไม่เคยครับ
ี
เคยต่อยตำรวจไหมครับ
เคยครับ
เคยจะต่อยตอนนี้แหละ ตำรวจไม่ต่อยมันสักท
แต่ไม่ใช่ที่ประเทศีนี้อ่ะ
ผบอย่าเพิ่งแทรกดิยังไม่ได้ยิน เคยต่อยตำรวจไหมครับ
<laughs>
เคยครับ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โดนจับดีครับ
ต่อยเวกเลย
อ๋อถ้าต่อยแล้วไม่โดนจับจะต่อยไหม
ก็
ต่อย
ถ้าตำรวจเขาไม่กวนก่อนล่ะครับก็ไม่ทำ
ต่อยแม่งเลย
อืม สักสักครึ่งหลอดไหมครับสักครึ่งหลอดไหม
คือคุณตำรวจเจอกับผม
ใช่สักครึ่งหลอดไหม
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ตรงข้างหลังหน่อยก็ได้นะ
ข้างหลังไหนฮะข้างหลังแนะนำมาเลย
ป่ะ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 
พาเขาไปล่อสิ
ได้เหรอครับต่อยไม่ได้เหรอครับ
ใช่เหรอครับผบ
ถ้าตายโอ้โหน้ำด้วยนะน้ำด้วยนะ
ตรงนี้เหรอครับ
น้ำด้วยนะนะ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมฮะ
พร้อมเหรอต่อยเป็นไหมครับ
ก็นิดหน่อยฮะผมไม่ค่อยต่อยเป็น
ก็นิดหน่อยก็นิดหน่อยก็
เอ้ยผมต่อยอย่างจริงไม่เป็นเออ
เอาเลยดิ เอาเลยดิ
<laughs> ที่อะไร ควักปืนยิงควักปืนยิงตำรวจที่ดี
โอ้ยมันต่อยเก่งเว้ย
คุณเต้ไฟไหม้มารอคุณอยู่ครับคุณแบงค์
มันต่อยเก่งเว้ย
คุณเต้เส้นไฟไหม้รอคุณอยู่เขาจะคุยกับคุณ ดูทำตัวยิงนะ ยิงกับพี่กับน้อง
เดี๋ยวดีต่อยอยู่
เฮ้ยนั่นมาต่อยผู้หญิงนี่ปล่อยเลยปล่อยเลย ทำไมตามผู้หญิงไปแล้ว
พอเมื่อไหร่บอกนะฮะ
โอเคพอละพอละ
โอเคครับ
โอ้ต่อยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เก่งครับ
แน่นอนจริงเลย
แล้วพี่เป็นตำรวจเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วมันท้าผมต่อย
ผมเป็นผบ
ผมเป็นผบครับ
ไม่แล้วไม่ใช่มาจับ
เออ
บางทีเราก็ต้องมีการแบบว่า ผู้ชายนะลูกผู้ชายนะ ใช่ไหมเราก็ต้องมีการแบบสีเลือดสีเนื้อบ้าง นะ เข้าใจใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เรื่องนี้เราเป็นความลับของเราสองคนนะ
อ๋อได้ครับ
โอเค ไปละ
แต่เท่ากับผมไม่โดนจับใช่ไหม
ไม่โดนครับไม่โดนครับ
โอเคโอเคครับ
หรือว่า เสียค่าปรับหน่อยไหม
ไม่ ผมไม่มีตังค์เลยครับคุณตำรวจ
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้คุณตำรวจว่าแต่ในประเทศเนี้ยผู้หญิงโสดเยอะปะ
ผู้หญิงเหรอผู้หญิงโสดเยอะอยู่นะ
ใช่
ไปรอซะ
แต่หมอที่หัวม่วงๆมีแฟนแล้ว
อืม ดักนิวเหรอ
ผมเองไม่ต้องสนใจ
ผมเองเนี่ยแฟนเขา
อาจจะไม่รู้จักอะ
ถ้าเห็นใครยุ่งนี่บอกผมได้นะ
เออ เหี้ยโคตรโม้เลยเหี้ย
ได้ฮะ
ครับผม
เอ้ย
แล้วถ้าผมไม่ยุ่งเองอ่ะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ
ก็ตังไป
โอเคนะเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
โอเคฮะโอเคโอเค
ครับผม <laughs> ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ถ้าเราถ่ายรูปแล้วเราแท็กเฟซเขามันจะเป็นยังไงวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะได้ยินปะคะ
เอ้ยพี่
ได้ยินครับ
ตบแม่งสักที
โอ้ ไปไหนกันครับไปไหนครับเนี่ย
ไป จะไปโรงพยาบาล
ทำไมเขามีเขาควายด้วยพี่แม่ง
อ๋อจะไปโรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วไม่ทราบว่าไปทำอะไรครับไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าให้ผมช่วยไหม
ปล่อยแม่งให้ไปโรงพยาบาลนะ
จะไปหาน้องค่ะ
อ๋อหาน้องน้องน้องเป็นหมอเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้องโดนกระทืบครับ
งั้นผมขอไปด้วยได้ไหมอะ
วิ่งไปนะคะ
ไม่ได้ครับ
วิ่งไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับไม่เป็นไรผมฝึกมาดีครับ
อ๋อโอเคได้
<laughs> ฝึกวันนี้เหี้ยรถจะพังอยู่เลย ดูทำตัว
ขนาดนั้นเลยเหรอ ฟิตมากอะ
อะไรฟีด
อ้าวหมายถึงว่าเนี่ยเขาฟิตมากอะวิ่งเขาวิ่งไป
เขาน่าจะวิ่งไปนะเขาเลยฟิต
อืม ดูดิ เขาน่าจะฟิตมากเลย
<laughs> ทำไมกูคิดอีกแบบวะ เมียเพียงสองตั้งชื่อคลิป
ไม่มีใครอยู่เลย
น้องเขาโดนกระทืบตายอยู่โรงพยาบาลนะผม
อ๋อ มีผมอยู่นะครับ
อะไรนะคะ
มีผมอยู่นะครับ
ว่าแต่ชื่ออะไรคะเนี่ย
แบงค์เย็ดเคครับ
หึ
แบงค์เย็ดเคครับ
อ๋อค่ะ
ได้ยินชื่อผมวิ่งหนีเลยเหรอครับ เดี๋ยวครับคุณ <laughs> มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีกูเลยอ่ะ
เอ้ย กด EXC มันจะเป็นยังไงอ่ะ
EC ก็เป็นแมปไง
แล้วถ้ากดออกมันกดยังไง
กดออกอ่ะกดงี้ไง
ไหน
เกมนี่ไง
อ่ะกดไปแล้วครับ
แล้วก็ออกแม่งเลย
ใช่กดออกไม่แหงเลย
ปั่นชิบหาย
เริ่ม